การแสดงชุดสี่แผ่นดิน ควรไม่ควรก็ต้องควร
อีฉันชื่อพลอยค่ะ และนี่คือเรื่องราวชีวิตของอีฉัน เรื่องราวชีวิตของคนคนหนึ่ง ที่ผ่านมาตลอด ทั้งสี่แผ่นดิน
มีลำคลองที่สวย ยามใดลมพัดกายนอนที่บนศาลา ดูตะวันลับฟ้างามที่ตาฉัน บ้านของฉันนั้นมีร่มเงามีร่ม เย็น ต้นปีเป็นที่นั่งมอง ฉันกันลาแสนไกล เมื่อไรจะพบกัน บ้านของฉันที่ มองแสงดาวที่ไหลไปตาม
อยากเจองามสมอย่างชาววังเราต้องพิธีพิถัน ที่มงคลต้องดูสีทอง อย่างวันนี้นี่คือวันจันทร์ห้ามเล่นกลางวันขึ้นเมือง และสบายต้องใช้บานเย็นจากเราแน่เหมาะสม อยู่ในวังต้องทำระวังและมันระวังวาจา เฝ้าเสด็จต้องเติมมังคะจบคำพูดทุกคำ
เรื่องอะไรถึงขึ้นมาหา
ไปสวดมนต์เย็นมังคะ เวลาบ่ายที่พระที่นั่งตำหนักบนรับสั่งมา เมื่อเสด็จจะทูลเสด็จว่าจะเสด็จหรือไม่เสด็จถ้าแม้เสด็จยินดีเสด็จก็ว่าจะเสด็จเรา
จะเสด็จถ้าแม้เสด็จเย็นนี้เสด็จเสด็จจะดีพระทัย ว่า รู้เรื่องไหมนางพลอย ไหนลองพูดดูสิ ที่ข้าพูดไปนั้นอย่างไร
ไป ทูลเสด็จ ว่าจะเสด็จ เสด็จจะดีพระทัยมาก
มันคอยเรียนรู้ไปจะจำได้เอง
มังคะ
งามทั้งกายทั้งใจพระนางที่ไหลกิริยาน่าชม งามที่เรียนให้จบ จะความสืบมา แค่ได้ฝึกงานพัดไม่นานก็พัดได้ดีที่ลงเสมออย่างนี้พักดีได้ภูมิใจข้า
ให้ช้อยเข้าไว้มังคำหม่อมฉันสอนนักลอยมาจนมีฝีมือแกร่งกล้า
นี่เองพัดคนอย่างกับพัดไฟ เอาอยากลอยไว้บ้างจะดี ลอยยิ่งเจียก็ยิ่งงาม
จากรอยเท้าที่เดินตามเสด็จ ทำให้ดวงตาของดิฉันได้พบเห็นอะไรมากมาย
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสอง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้า หมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักและหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในวันพรุ่งนี้ ในหลวงของแผ่นดิน ได้อยู่บนพื้นดินของเราคือคนโชคดี แผ่นดินนี้ บ้านหลังบนคนไทย ระลึกในความภักดี แผ่นดินนี้คือชีวิตเรา แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะ ไม่
มีมนต์เรียกดินเรียกฟ้า จะให้เรียกเนื้อ พี่จะเรียกว่าพี่กิน แต่พี่เกิดมาเป็นคนเดินดิน เรียกขนมจีนบางปะอินได้เท่านี้แม่อย่า เคยได้ยินตำนานขนมจีนแห่งบางปะอินไหมจ๊ะ กาลครั้งนั้นมีตำนาน หนุ่มติดดินหลงรักสาวงามหนุ่มคนนั้นเฝ้าใส่ใจทุกยามแต่เมื่องานก็ยังมากมายห่างไกล จะอย่างไรให้แม่ใจอ่อน เพื่อสะท้อนรักในหัวใจ ตอนสุดท้ายเอาขนมจีนให้ จงคัดมาอย่างดี ขนมจีนแห่งบาง
ไม่ได้แล้วตำนานเรื่องนี้ที่คุณเล่าหนุ่มเกี่ยวสาวเล่าให้ขนมจีนมีที่ไหนฟังดูขบขัน
อย่าเพิ่งติ้งในตำนานขนมจีนมีความหมายที่ซ่อน
ใครกันอยากจะรู้ฉันไม่อยากฟัง
ฟังเธอจงเห็นใจ รอรักเขาจริงให้เธอขนมจีน เพราะรักอยู่เย็นดังเส้นขนมจีน
ขนมจีนเส้นบางจะพา ตอนไหน ก็ได้
ของเขาเหนียวนุ่มกว่าใ
ฉันเองก็เชิญคุณเล่าไป
หญิงสาวของฉันไม่พออธิบาย เหมือนเธอดวงใจก็หมายที่ให้ไป เธอรับจานที่เขาส่งมาไม่พูดอะไร
ลองท้ายเธอผู้นั้น ลองกินหรือไม่
ฉันก็ยังเฝ้ารออยากรู้ไวๆ หวังให้เธอลองสักครั้ง แค่อยากวอนขออยู่ ให้ฉันได้ดูแลเธอ ต่อไปนี้จะไม่ทำร้ายให้เธอเสียใจฉันสัญญาจะขอสัญญาด้วยรักจากใจ ฉัน พร้อมจะเป็นคนใหม่คนดี ที่รักแค่เพียงเธอ
นี่แม่พลอยจะให้ฉันมีเมียน้อยจริงๆเหรอ ฉันจะทำอย่างนั้นได้อย่างไรล่ะแม่พลอย ตั้งแต่ตอนที่แต่งงานฉันก็รู้ว่าผู้หญิงอย่างแม่พลอยจะตัดสินใจเลือกใครก็ได้ แต่แม่พลอยก็ยังเลือกฉัน ทั้งที่แม่พลอยยังไม่ได้รักฉันเลยด้วยซ้ำและฉันก็ยังมีเรื่องไอ้อ้วนมาทำให้แม่พลอยเสียใจอีก ฉันจึงตั้งใจกับตัวเองว่า ฉันจะรักษาสัญญาที่ได้เคยให้ไว้กับแม่พลอยให้จนได้ จำได้ไหม ฉันเคยสัญญากับแม่พลอยไว้ว่าอย่างไร หากเคยเป็นคนไม่ดี แต่มีเธอฉันเป็นคนใหม่ มีเธอตรงนี้มีความหมายเพียงไร แค่อยากวอนขอให้อยู่ ให้ฉันได้ดูแลเธอ ต่อไปนี้จะไม่ทำร้ายให้เธอเสียใจ ฉันสัญญา จะ ขอสัญญาด้วยรักจากใจ ฉันพร้อมจะเป็นคนใหม่คนดี ที่รักแค่เพียงเธอ
เริ่มชีวิตฉันต้องลำธารแรกไหล ไป เหมือนดังธารน้ำใสเพิ่งเริ่มเอ่อตัวขึ้นมา ค่อยๆรินไหลไป ให้ลำธารพัดพา เพียงไม่นานถึงคราแยกแตกเป็นสาย วันผ่านไปพบผ่านสายธารที่ไหล เชี่ยวไหลผ่านความคดเคี้ยวพบผ่านอะไร มากมาย
จนได้มาพบเธอ มาคู่เคียงข้างกายได้มีวันงดงามสดใส
แต่ เวลาย่อมเปลี่ยนแปรผัน สายน้ำที่เคยล้นฝั่ง ถึงวันน้ำแห้งเหือดหาย ชีวิต มีเกิดมีดับสลาย อ่อนล้าหัวใจสุดท้าย หลุดลอยหายในธารา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงจากซีแน่รีโอนะคะ ซีแน่ๆนะคะ โดยเฉพาะพี่สิ้นใจนะคะ ใจนะคะ
พี่สิ้นใจของเรานะคะ
น้องบะหมี่นะคะ น้องกั้นอดกั้นอยากนะคะและน้องพลอยฟ้าพลอยฝนค่ะ พินต้านะคะพินต้านะคะ
จ้านะคะเราจะมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นี่เป็นแค่การแสดงเปิดตัวพิธีกรนะคะ ไม่ได้เป็นการแสดงใหญ่อะไรเลยนะคะ เพราะว่าก็ทำกันตามมีตามเกิดนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะน้องพินต้าก้าวผมสวยมากยังไงใช้หวีซอยเหรอคะ
เขากันไรอะแบบโบราณ
กันไรหรือจันไรคะ ตายตาย มะลินี่ช่วยร้อยใหม่ด้วยนะสีออกน้ำตาลละ
นางแก้วใส่เมื่อเช้า
อุ้ยแต่ นะคะกราบสวัสดีกันอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
และเชื่อว่าดิฉันสองคนจะใส่ชุดนี้เป็นพิธีกรจนถึงสุดค่ำคืนนี้แล้วค่ะ คิดว่าจะไม่เปลี่ยนแล้วค่ะเพราะว่ามันเย็นสบายดี นะคะ วันนี้นะคะ เป็นค่ำคืนของการเฉลิมฉลองนะคะ
ค่ะ
เนื่องใน
ว่าโอกาสที่เราได้ไหว้ครูกันค่ะ
โอกาสก็พอค่ะ
เอาเหรอ
นะคะ ข้างหลัง
ใช่ใช่
ขอเสียงข้างหลังหน่อยค่ะ ขอเสียงข้างหน้าหน่อยค่ะ นะคะเรายังคงมีแฟนคลับเหนียวแน่นนะคะ ยังไม่ยอมไปไหนนะคะ
เกือบแพ้
ไม่แท้ นี่ไม่เรียกว่าการแท้งค่ะคือถ้าเป็นภาษาการแพทย์เนี่ยลูกเวลาเอาหัวออกเนี่ย ก็คือไหล่จะติดไงคะไหล่จะติดก็ไม่รู้ทำไงเมื่อกี้ก็เลยเอามีดโกนกิเลส5 บาทกรีดเลยค่ะ ปุ๊บลูกหลุดมาเป็นตัวเลยค่ะ โอ้ยโชคดี
โชคดีนะคะ
เกือบจะได้ตายพรายทั้งแม่ทั้งลูกแล้วนะคะ ตาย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 นะคะ นะคะ
อย่าให้หมดซีนอารมณ์นี้เลยนะต่อด้วยอันนี้เลยไหม
มีซีนอารมณ์ต่อค่ะ
เอาเลยค่ะ
เอาเลยค่ะ
เราจะมา เอาวันนี้นะคะเรามีแขกผู้ทรงเกียรตินะคะคือท่านป๋าแหม่มนะคะ
ค่ะ ป๋าแหม่มนะคะ
ท่าน
มันผิดขนบทุกอย่างของละครเวทีนะคะป๋า หนูต้องขอกราบขออภัยนะคะ
คือพวกหนูอยู่เชียงใหม่ห่างไกลรัชดาลัยเทีย
แค่ได้ไปดูที่รัชดาลัยบัตรละ1,500ชิดหัวขอบติดผนังนะคะ เห็นหัวสินใจนึกว่าไม้ขีด นึกว่าเป็นละครหุ่นนะคะ อันนี้ ละครอะไรทำไม1,500เก็บบัตรตั้ง1,500เป็นละครหุ่น
ว่าฉันนึกว่าอ้าวป้าชื้นยังไม่ตายเหรอ
คือหน้าสินใจก็แก่มากพอแล้วนะคะเมคอัพอีกนะคะโอ้แต่แล้วนึกว่าป้าชื้นสกุลแก้วมาเชิดหุ่นให้ดู นะคะ
ตอนนี้เขาทำหุ่นเป็นสินใจเหรอ
เก่งเนาะคนเดี๋ยวนี้เขาทำหุ่นไปสินใจชักใยไปมาอย่างนี้นะคะโอ้ตาย
เพราะป๋าแหม่มเนี่ยนะคะ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านลิเก ค่ะ
ลิเก ลิตุ๊ดได้ไหมคะ
อ๋อ ลิตุ๊ดนี่เชิญทางหน้านี่เลยนะคะ
มันมีทั้งลิเดี๋ยวนี้มันมีความหลากหลายทางเพศสภาพนะคะต้องพูดภาษาวิชาการ sex gender
อะไรเงี้ย
ลิเก มาแล้วก็เดี๋ยววันหนึ่งก็จะมีคนเรียกร้องทำไมมีแต่ลิเกไม่มีลิตุ๊ด
ลิเก
ไม่มีลิเทย เนี่ยเห็นไหมคนเรามันต้องเรียกร้องตลอดเวลานะอย่างนี้
แต่ก่อนก็เคยได้พระเอกลิเก
เอาจริงเหรอ มันเป็นยังไงเวลาก่อน
ได้ดู
อ๋อ อุ้ยเกือบไปไกลแล้วนึกว่าแบบว่า มันจะถึงพรุ่งนี้เช้าไหมเอากับพระเอกลิเกเนี่ย นี่ช้อย
พอหรือยังพอหรือยัง
ก็เดี๋ยววัน
ช้อยอยู่แต่ในวังไม่เคยดูลิเก
ใช่ลิเกเป็นมหรสพของพวกชาวบ้าน
ดูแต่ละครใน บ้าน
ซึ่งป๋าแหม่มก็ถนัดกับเรื่องของชาวบ้าน
ชาวบ้าน
นะครับเป็นผู้คุณทรงคุณวุฒิเรื่องของชาวบ้านนะคะ ชอบยุ่งเรื่องของชาวไม่ใช่อย่างนะ
ชาวเราวันนี้
ดังนั้นในเมื่อวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านนาฏกรรมลิเกนะคะแล้วก็จะมีลิเกแบบวิจิตรศิลป์มาให้ดูนะคะ
นะคะ
พบกับคณะรุ่งทิพย์จันทรานะคะ
ทิพย์จันทราค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
แม่คุณ แม่ยอดชีวาขวัญจิตของพี่ ถึงแม้ว่าเจ้า จะเป็นสาวบ้านป่าผาดอย แต่เจ้า ก็หาได้ยากจนข้นแค้น ด้วยน้ำจิตน้ำใจก็หาไม่ เจ้ามาด้วยความงามรู้หรือไม่ น้ำใจก็ช่างประเสริฐนัก
ขอเดชะทรงได้โปรด อย่ายอยกนกกา ให้มีค่าสูงเกินไปนักเลย จะเช่นไรซะ เกล้าของฉัน ก็มีค่าน้อยนัก เมื่อพระองค์ท่านเวทนา เมตตาให้ความรัก ก็นับว่าเป็นบุญเหลือเกินแล้วไหมคะ
แต่ว่ารัก เจ้าหาใช่สกุลกาไม่ แต่ถ้าเจ้า นั้นคือสกุลหงส์ต่างหากเล่า ข้ามีความสุขเป็นที่สุด สุขทางกาย สุขทางใจ แต่ข้าพเจ้า อดคิดไม่ได้ว่า คนในราชดินโยนก จะตราหน้าประนามข้า ว่าเป็นในข้าสองเจ้า บ่าวสองนาย หรือสุนัขสองราน
อย่ากล่าวต่อไปเลยนะ ถ้าหากคืนท่านจมอยู่กับอดีตเช่นนี้ชีวิตก็หาจะมีความสุขได้ไหม จะก้าวต่อไปในภายเบื้องหน้า ด้วยความสุขคงสบายใจได้เช่นไร หยุดทุกสิ่งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง เมื่อถึงยามนี้เรารักกันแล้วก็มีความสุขเท่านั้นพอแล้ว สุริยา ไม่รู้วันนี้มันเป็นอะไรสิตั้งแต่เช้ามาแล้ว
เป็นอะไรเล่า
มันรู้สึกเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปหมดเลยอ่ะ สุริยาจ๋า
ไม่ก็เรียกหมอหลวงไหม
หมอหลวงน่ะเหรอ คงจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ สุริยา นวดให้ข้าหน่อยนะ
นี่จะใช้ข้าเหรอเนี่ย
เป็นไง โอ้โหเนี่ย
อ้าว ไม่ใช่ท่านจะใช้ใคร
ตายแล้ว
เป็นไงเพื่อนฝูงเนี่ย
ก็ท่านน่ะรู้ใจข้าเป็นที่สุดจะใช้คนอื่นได้เช่นไรเล่า
มันไม่ได้รู้ไหม
ทำไมล่ะ
ข้าอาย นี่ต่อหน้าเพื่อนฝูงนะเนี่ยเราขอใจข้านวดจริงๆเหรอ
พนา
ไม่นวดเหรอ
จะให้นวดก็นอนสิ
โอ้
เดี๋ยวได้เพลียเดี๋ยวได้เพลีย
เราก็หมอนวดเบอร์ห้า
เบอร์ห้าด้วย
ที่มาจากอา ตมิ ไม่ใช่หมอ อุตริ
จริงหรือเปล่า
เคยมีเกจิ อบรม
คอยอยู่วัด
ท่านบอกเจอเนื้อ นุ่มๆอย่าลืมสั่งกี้นะเอามือกุม ไว้นาน
เอาละ
ๆสองมือสอด กอดประสาน เพื่อบริการ เหมาะสม
ดูเขานวด
ถ้าเนื้อตรงไหน ไม่มีกระดูก ให้เอา จมูก ไปดม
เนี่ย อบสมุนไพรเนี่ยอบสมุนไพร
เคยนวดใครมาบ้างหรือยังล่ะ แน่ใจหรือเปล่า
รายแรกและรายสุดท้ายด้วยจริงๆนะ
เมื่อยามพ่อหมอ มาบริการ เหตุรำคาญเหลือเกิน
อย่ารำคาญเขาสิ
ถ้าอย่างนั้น จะนวด อย่ามัวแต่เพลินนั่งชม
ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนก่อนนะสิ
หมอจ๋า จงนวดตรงนั้น
ตรงนี้เหรอ เอา
นั่นแหละ
ประตูลมหรือเปล่า
ประตูลมเดี๋ยวไปถึงประตูน้ำแจงแมงแจงแมง
เบาๆนะ
ใช้น่าดู
แล้วนวดที่นั่นที่นี่
เลื่อนขึ้นไป
โอ้ที่นั่นที่นี่
แต่ห้ามมานวดตรงนี้
โอ้ตรงนั้นสำคัญเลยอะ
เดี๋ยวจะ ตัดสี ไม่สม
โหหลวมเลย
อย่าแกล้ง มาบีบให้เบื่อ ประเดี๋ยวเนื้อ จะระบม
ดูสิ
จะนวดก็นวดแต่หน้าจะจ้องอยู่ได้ แล้วจะหายเมื่อยได้ยังไงเล่า
นวดจากเส้นยาดมแล้ว
สับตูซะด้วย
เขาเรียกไล่ลม
เริ่มได้แล้วเริ่มได้เริ่ม เราก็ผู้ชาย ไฟแรง หัวใจ จะแข็ง ได้หรือ เราก็นักรัก ตัวลือ ไม่ยอมให้ชื่อ ถล่ม
อย่าดีแต่คุยนะ
ค่อยๆเอามือ นวดแน่น ทำบีบแฟน